สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ netarsa ออนไลน์ Podcast วันนี้ คุณผู้ฟังอยู่กับกวางเน็ตอาสา เราจะมาพูดคุยกันถึง 5G เทคโนโลยีแห่งปี 2020 ค่ะ 5G คืออะไร คำนิยามที่เข้าใจง่ายที่สุดของ 5G คือ มาตรฐานเครือข่ายใหม่ โดยปกติแล้ว มาตรฐานเครือข่ายจะมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เช่น 4G ที่พัฒนาเรื่องความเร็ว และความเสถียรที่มากกว่า 3G แต่สำหรับ 5G นั้นมีความซับซ้อนมากกว่าเรื่องความเร็วในแบบที่แล้วแล้วมา เครือข่าย 5G นั้นมีความเร็วที่สูงมาก ขนาดโหลดหนังเรื่องหนึ่งเสร็จได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่ปัญหาอยู่ที่ช่วงสัญญาณของ 5G ค่อนข้างสั้น ถ้าเทียบคือสามารถครอบคลุมสวนสาธารณะนครนิวยอร์กได้ แต่ไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งเมือง แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของคลื่นที่นำมาใช้อีกทีค่ะ ปี 2020 กับจุดสตาร์ทเทคโนโลยี 5G ในประเทศไทย จะเปลี่ยนภาพอุตสาหกรรมสื่อ และพฤติกรรมผู้บริโภคไทยครั้งสำคัญ จากปัจจุบันประชากรไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วกว่า 82% เสพสื่อออนไลน์วันละ 9.38 ชั่วโมง กลายเป็นสื่อทรงอิทธิพลเทียบเท่าทีวี ที่แม้ว่าวันนี้จะยังครองเม็ดเงินโฆษณาอันดับหนึ่ง แต่อยู่ในภาวะถดถอย การก้าวสู่ยุค 5G ของไทยในปี 2020 ถือเป็นโอกาสและความท้าทายสำหรับแบรนด์ในการสื่อสารการตลาด เป็นยุคที่ผู้บริโภคมีเทคโนโลยีตอบสนองต่อความต้องการแบบเฉพาะบุคคล กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นได้ในปี 2020 5G จะแรงกว่า Wi-Fi หรือไม่ 5G แรงกว่าในบางบริบท เช่น หากเทียบกับ Wi-Fi ที่ในพื้นที่นั้นมีผู้ใช้งาน Wi-Fi เป็นจำนวนมาก ก็ทำให้ความเร็วตกลงเป็นธรรมดา แต่การออกแบบ 5G นั้นถูกพัฒนาให้มีการส่งปริมาณข้อมูลในขณะที่คนใช้งานเยอะ ได้ดียิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น คาดว่าจะช่วยลดความแออัดของเครือข่ายลงได้เป็นอย่างมาก และมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการเชื่อมต่อที่เสถียรรวดเร็วบนเครือข่าย 5G ใช้ประโยชน์อะไรจาก 5G ได้บ้าง นอกจากความแรงและความเร็วในการดาวน์โหลดข้อมูลแล้ว อีกหนึ่งข้อสำคัญของ 5G คือค่าความหน่วงที่ต่ำมาก โดยเฉลี่ยของ 4G จะอยู่ที่ 30-50 ms โดยขณะที่ 5G นั้นจะเหลือเพียง 3-5 ms หรือต่ำกว่านั้น ซึ่งทางเครือข่ายได้ทดสอบ 5G ในช่วงแรก พบว่าค่าความหน่วงเหลือเพียง 3 ms เท่านั้น แล้ว 5G ดีอย่างไร ค่าความหน่วงต่ำ หมายถึงความดีเลย์ที่ต่ำลง เช่น หากเรากำลังรับชมถ่ายทอดสดกีฬา ก็เหมือนเรากำลังรับชมกีฬาในเวลานั้นจริงๆ หรือหากเป็นสายเกม มีความดีเลย์ในการแสดงผลที่น้อยลงยิ่งกว่าเดิม แต่นอกเหนือจากในแง่ของความบันเทิงแล้ว ผู้เชี่ยวชาญกำลังปรับใช้ 5G กับรถยนต์ไร้คนขับ ที่สามารถสั่งงานจากทางไกลได้ เช่น หากต้องการเบรก หรือต้องการเปิดไฟเลี้ยวรถ ก็สามารถทำได้ในทันที โดยไม่มีความหน่วงเลย ให้อารมณ์เหมือนกับเราขับเอง หรือแม้แต่ในวงการแพทย์ 5G ก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ล่าสุด จีนสามารถพัฒนาเครื่องมือผ่าตัดระยะไกล ที่สามารถควบคุมผ่าน 5G ได้อีกด้วย 5G จะไม่ใช่แค่เรื่องของอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์อีกต่อไป แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อีกหลายด้าน เทคโนโลยี 5G ปี 2020 จะเป็นปีของเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับแบรนด์ใหญ่ต่างๆ ทางด้านโทรคมนาคม เช่น Qualcomm AT&T Verizon Nokia Ericsson และ Huawei ทำให้แน่ใจได้ว่าการใช้งานเทคโนโลยี 5G ทั่วโลกยังคงดำเนินต่อไป และผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ Android ที่ดีที่สุดในโลก ได้มีการปล่อยโทรศัพท์ที่รองรับเทคโนโลยี 5G แล้ว โดยเทคโนโลยี 5G ในปี 2020 นั้น จะนำเสนอความเร็วบรอดแบนด์ที่รวดเร็วมากขึ้น และเป็นเครือข่ายมือถือที่เชื่อถือได้มากขึ้นอีกด้วย ซึ่งการแพร่หลายของเทคโนโลยี 5G นี้ จะยังช่วยเร่งความก้าวหน้าในเมืองอัจฉริยะ ยานพาหนะอัจฉริยะ การผลิตอัจฉริยะ และรวมไปถึงเทคโนโลยี IoT สำหรับ 5G กล่าวอีกนัยหนึ่ง มูลค่าที่แท้จริงของเทคโนโลยี 5G จะไม่ถูกจำกัดไว้เพียงแค่โทรศัพท์เท่านั้น แต่ยังคงมีในทุกอุตสาหกรรมที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะถูกเปลี่ยนให้ดียิ่งขึ้น โดยวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2020 อีกด้วย เทรนด์สมาร์ทโฟนในปี 2020 ที่น่าจับตามองมีดังนี้ค่ะ 1. 5G จะเริ่มส่งผลต่อสื่อสมาร์ทโฟนและการตลาด ซึ่งไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะต้องคาดหวัง 2. แบรนด์ต่างๆจะมีส่วนร่วมมากขึ้นกับเกมสมาร์ทโฟน 3. รูปแบบวิดีโอโฆษณาบนสมาร์ทโฟนที่สามารถโต้ตอบกับคนดูได้จะได้รับความนิยม 4. การประชาสัมพันธ์ตามพื้นที่จะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น 5. การรักษาความเป็นส่วนตัวจะเปลี่ยนเป็นการโฆษณาแนวใหม่ที่เน้นการเจาะกลุ่มผู้บริโภค 6. การเรียกร้องด้านความโปร่งใสจะช่วยผลักดันเครือข่ายโฆษณาบนสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้น โดยจะนำไปสู่มาตรฐานทางอุตสาหกรรม 7. ผู้ให้บริการสตรีมมิ่งวิดีโอ OTT จะต้องต่อสู้กันมากขึ้นเพื่อความสนใจบนสมาร์ทโฟน 8. เว็บสำหรับสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันต่างๆ จะค่อยๆหายไป 9. ตลาดอุปกรณ์สวมใส่อัจฉริยะจะได้รับการส่งเสริมความคิดริเริ่มในการแข่งขัน Big Tech และ 10. การเติบโตของบัตรชำระเงินแบบไร้สัมผัสจะสร้างการเปลี่ยนแปลงการชำระเงินแบบดิจิทัล ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของบทสรุปเกี่ยวกับ 5G เทคโนโลยีแห่งปี 2020 ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงและส่งผลต่อการใช้งานในด้านต่างๆ รวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก และสุดท้ายนี้ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านติดตามผลงานของพวกเรา dtac เน็ตอาสา ได้ทาง Facebook Fanpage เน็ตอาสา by dtac เน็ตอาสา Social Activity เน็ตอาสาออนไลน์ และอีกหนึ่งช่องทาง ทาง YouTube Channel เน็ตอาสา Official สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ